สวัสดีครับแฟนๆรายการ Ad Inbox นะครับวันนี้นะครับผมได้มาร่วมงานนะครับนี่เลยครับด้านหลังเลยครับ Motorola นะครับแต่วันนี้เขาเรียกเป็น Moto แล้วนะครับตอนนี้ Motorola นะครับแบรนด์นี้นะครับมาอยู่ในใต้ร่มเงาของทาง Lenovo นะครับจากเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์สินค้าเขาเนี่ยเราจะต้องเป็นไงฮะซื้อจากต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับเขามาเปิดตัวนะครับภายใต้ในส่วนของ Moto ครับคำว่า Moto แล้วนะครับวันนี้ก็บอกเลยครับว่าเขาเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับสมาร์ทโฟนนะครับ3รุ่นด้วยกันนะครับจะเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราอดใจรอแป๊บนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเขาไม่ได้เปิดตัวสินค้าเพียงเดียวเขามาเปิดตัว partner ด้วยครับที่จะจัดจำหน่ายในตัวของสินค้า Moto นี่เลยครับด้านหลังครับ True นะครับ True Move นะครับวันนี้นะครับมาเปิดตัวพร้อมกันเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมกันเลยครับ ครับสำหรับงานนี้นะครับเป็นการเปิดตัวระหว่าง Moto จับมือกับ True Move S นะครับกลับมาทำตลาดในประเทศไทยอีกแล้วนะครับเรียกว่าสาวก Motorola นะครับคงจะดีใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในงานนี้เขากล่าวว่ามีคนมา Subscribe มีคนมาเข้าในแฟนเพจเยอะแยะไปหมดเลยก็ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเป็นสาวกของทาง Motorola นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า Motorola นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Moto นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ภายใต้ร่มเงาของทาง Lenovo เองนะครับซึ่งทาง Lenovo ประเทศไทยก็ขึ้นมากล่าวว่าตอนนี้ในส่วนของการทำสมาร์ทโฟนนะครับจะมีแบรนด์ Motorola และก็แบรนด์ White นะครับในการทำตลาดนะครับในส่วนของ Motorola เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่าพรีเมียมแล้วก็ mainstream นะครับและในส่วนของ White เนี่ยจะเป็น entry level นะครับก็เรียกว่าจัด segment ตลาดให้ชัดเจนไปเลยนะครับซึ่งภายในงานนี้นะครับก็มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนถึง 3 รุ่นด้วยกันขอพูดถึงรุ่นแรกเลยครับ Moto X Style นะครับเป็นสมาร์ทโฟนพี่ใหญ่ของเขานะครับเป็นตัวท็อปเรือธงของเขาตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียดกล้องที่ 21 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้านะครับ 5 ล้านพิกเซลเอาใจสาวกคนชอบถ่ายรูปและจุดเด่นตัวนี้ก็คือขนาดหน้าจอ 5.7 นะครับที่เขาบอกว่าขอบเนี่ยบางมากนะครับทำให้ไม่ขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็มีความทนทานด้วยหน้าจอแบบ Gorilla Glass 3 นะครับความละเอียดจัดไปเลยครับ Q High Def นะครับหรือ Quad High Def ของเราที่เราเรียกกันนะครับอยู่ที่ 2560 x 1440 นะครับพิกเซลนะครับมาพร้อมกับแรม3 กิกนะครับความจุ 32 กิกสามารถเพิ่ม Micro SD ได้ 128 กิกนะครับสำคัญตัวนี้ครับเขาบอกว่าจุดไฮไลท์ของเขาเขาพูดในงานเลยครับว่าแบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญนะครับรุ่นนี้เลยจัดมา 3,000 มิลลิแอมป์แล้วมาพร้อมกับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Turbo Power นะครับหรือ Fast Charge ที่เราเรียกกันนะครับซึ่งเขาการันตีว่าเขาคือคนที่ชาร์จที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือภายใน 15 นาทีนะครับชาร์จแล้วจะสามารถใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงด้วยกันเอาใจสาวกคนทำงานไลฟ์สไตล์จริงๆเลยนะครับ มาต่อกันอีกรุ่นนะครับ Motorola X Play นะครับรุ่นนี้นะครับชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าการเล่นนะครับ Play นะครับซึ่งตัวนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือกล้องเนี่ยความละเอียดใกล้เคียงกันเลยครับทั้ง 21 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลังนะครับกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับแต่จุดเด่นตัวนี้ของเขาก็คือเรื่องของหน้าจอขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับเป็น 5 นิ้วนะครับความละเอียดแบบ Full HD นะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ที่มากขึ้นครับมากขึ้นเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 3,630 มิลลิแอมป์นะครับก็เรียกว่าคนที่ต้องการเล่นไลฟ์สไตล์เล่นเกมคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคงจะชอบรุ่นนี้มากเลยนะครับกับตัวนี้ครับ Motorola X Play นะครับครับแต่ยังไม่หมดเพียงนี้นะครับยังมีน้องเล็กของเขาด้วยนะครับกับอีกรุ่นครับรุ่นที่ 3 คือ Moto G Turbo นะครับรุ่นที่เป็น Edition นะครับพิเศษเฉพาะประเทศไทยเลยเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะเพราะรุ่นนี้นะครับจะเป็น Moto ที่มีขนาดหน้าจอ 5 นิ้วนะครับและความละเอียดอยู่ที่ High Def นะครับ 720p แต่จุดเด่นของตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับกล้องความละเอียดกล้องหลังนะครับ 13 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 5 ล้านนะครับแต่ที่สำคัญรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับตรงนี้ IP67 นะครับสามารถกันน้ำได้นะครับระดับหนึ่งนะครับ 90 เซนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ากันน้ำได้ถึง 30 นาทีนะฮะเขาพูดกันอย่างนั้นแล้วเขาท้าให้ลองภายในงานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในงานด้วยเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่ก็คือ 3 รุ่นไลฟ์สไตล์ที่มาเปิดตัวกันในงานนี้นะครับ นอกจากการแนะนำ product แล้วนะครับ Motorola ก็ยังมีการเดินแฟชั่นโชว์ให้พวกเรานะครับสื่อมวลชนได้ชมกันนะครับว่าจริงๆแล้วทางในส่วนของ Motorola นะครับโฟกัสกลุ่มไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับมีทั้งกลุ่มในคนทำงานนะครับกลุ่มวัยรุ่นไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็กลุ่มในคนที่เป็น gaming ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้ว True Move S นะครับได้ขึ้นมากล่าวนะครับในเรื่องของวิสัยทัศน์พร้อมกับเปิดโปรโมชั่นที่เรียกว่าสุดตะลึงเลยนะครับในงานนี้นะครับเพราะว่าท่านใดที่ตัดสินใจซื้อ Moto X Style นะครับเขาจะแถมเจ้าตัว Moto 360 Smart Watch นะครับรุ่นใหม่ Gen 2 เนี่ยให้เลยครับ 1 เดือนทันทีควบคู่กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับและอีกอันนึงครับกับ Moto X Play นะครับหรือ Moto G Turbo นะครับที่สามารถแลกซื้อนะครับ Moto 360 Smart Watch ในราคาลด 50% นะครับ เรียกว่างานนี้นะครับใครที่เป็นสาวก Moto นะครับต้องชื่นชอบและดีใจเป็นอย่างมากนะครับซื้อสมาร์ทโฟนแถมสมาร์ทวอทช์นะครับหรือซื้อสมาร์ทวอทช์แถมสมาร์ทโฟนกันเลยงานนี้นะครับเอาละครับเมื่อจบในงานแล้วผมก็ต้องพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสตัวเป็นๆกันเลยดีกว่ากับที่บูธนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับเราก็มาหยุดอยู่ที่บูธในงานเปิดตัวนะครับบูธนี้สำคัญมากครับเพราะในงานเปิดตัวเนี่ยเขาพูดถึง Moto G ครับ Turbo เรียกว่าเป็นรุ่น เรียก Limited Edition นะครับตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าจะแตกต่างกว่า Moto G ทั่วไปก็คือตรงที่กันน้ำได้นะครับกันน้ำได้เขาก็เลยโชว์ในงานนี้ฮะ นะครับซึ่งความสามารถเขาบอกว่ากันน้ำได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ถึง 90 เซนนะครับ90 เซนก็หมายความว่าเราจุ่มน้ำลงไป แล้วได้ถึงเขาบอกว่าเวลาที่เขามาทดสอบนะครับเขาบอกว่าได้ถึง 30 นาที กันน้ำแล้วเราเปิดวิดีโอดูซิ แหม เนี่ยฮะ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะเนี่ยนะครับ พอเราจุ่มลงในน้ำ ก็ยังทำงานอยู่ นะฮะยังทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็บอกแล้วว่าในคอนเซปต์ก็คือของเขาตอนนี้ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนหลายคนชูจุดเด่นในเรื่องของความทนทานและก็ประสิทธิภาพในการทำงานแน่นอนครับ Moto ก็ มานำมาเหมือนกันและตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะผมว่าน่าสนใจมากเพราะเขาบอกแล้วครับ Moto G ของเขาเนี่ยเริ่มต้นราคาแค่ 8,990 บาท แล้วยิ่งเมื่อกี้ที่เราเห็นใน บนเวทีนะฮะก็คือเขาบอกว่าเขาจะลด 50% กับคนที่ใช้ในส่วนของอะไรครับ Moto 360 นะครับในส่วนของใช้คู่กันเนี่ย True ก็จัดโปรโมชั่นด้วย แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่า ไลฟ์สไตล์นะครับเหมาะกับการทำงานของคนวัยรุ่นนะครับก็คือทั้งตกน้ำได้นะครับรูปแบบดีไซน์ผมว่าน้ำหนักก็เบาด้วยนะครับเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันดีกว่าครับ ครับเมื่อกี้เราไปบูธทดสอบในส่วนของ Moto G ในเรื่องของกันน้ำแล้วใช่ไหมครับเรามาดูบูธที่เขาโชว์ดีกว่าว่าเขามีเครื่องกี่แบบนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเครื่องมีตัวนี้ก็เป็นสีขาวเมื่อกี้เราไปดูเนี่ยจะเป็นด้านกรอบหน้าจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ต้องบอก Moto G เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับก็บอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดในเรื่องของกล้องเนี่ยด้านหลังนะครับ13 ล้านพิกเซลนะครับมีปุ่มในการกดเขาบอกว่าเวลาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องกดปุ่มแล้วง่ายๆเลยครับเขาบอกว่าวิธีการถ่ายรูปของเขาเพียงแค่แตะนะครับหน้าจอนะครับอย่างเงี้ย กดแตะสมมติว่านะครับเดี๋ยวผมกดแตะปุ๊บ เนี่ยฮะดู วิธีการง่ายๆนะฮะ แค่แตะนะครับตัวไหนก็ได้ครับแตะปุ๊บถ่ายเลยนะฮะแล้วมาดูกล้องหน้ากันดีกว่ากล้องหน้าก็ดูดีนะฮะดูอาจจะดูผอมน้อยลงนะละเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันของตัวกล้องกันบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเขาเรียกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับนี่ถ้าเกิดเราดูรูปภาพใช่ไหมครับก็เลื่อนใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราเกิดเราจะต้องการถ่ายรูปเนี่ยเวลาเราเมนูนะครับในเรื่องการใช้งานในโหมด เรียกว่าของแบตเตอรี่โชว์ว่า นะฮะ ต้องการโหมดเป็นแบบไหนก็ HDR นะครับก็มีตั้งได้เป็น auto นะครับแฟลชนะฮะหรือการ จับโฟกัสฟุ้งฟิ้งนะฮะ นะครับ จับโฟกัส ปรับเรื่องของภาพนี่ก็จะสอนวิธีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเมนูอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับในเรื่องของการปรับนะฮะแต่ว่าในส่วนของดูกล้องหน้ากันสิว่าเป็นยังไงบ้าง กล้องหน้าก็มีเมนูยังไม่เยอะมากนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นเมนูแบบง่ายๆสะดวกๆนะฮะที่เราใช้กันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Moto G นะครับ ในตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Moto G ที่เขาเรียกว่าราคาประหยัดแล้วก็ขนาดหน้าจอ 5 นิ้วนะครับในความละเอียดที่เป็น HD นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นน้องเล็กของเขาเดี๋ยวเราไปดูพี่ใหญ่เขาดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับผมบอกแล้วครับมาอีกบูธหนึ่งครับพี่ใหญ่ของงานนี้เลยครับ Moto X Style นะครับต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ราคาสูงแต่ว่ามีประสิทธิภาพยังไงนั้นเดี๋ยวให้ทางนี้เป็นคนแนะนำดีกว่านะครับ
ครับผมตัว Moto X Style ก็จะเป็นตัวถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นระบบปฏิบัติการตัวล่าสุดเหมือนกันกับทุกรุ่นที่ในไทยจะมาเป็นเวอร์ชัน
อืม
6.0 Marshmallow เลยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวนี้จะได้ในเรื่องของการใช้งาน CPU ของ Snapdragon ตัว 808 ที่เป็น
อืม
Hexa Core อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ทั้งประหยัดไฟแล้วก็มีความไวสูงมาก
นะครับ ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของ การถ่ายภาพของเขาจะมีตัวการชัตเตอร์แบบ zero lag shutter นะครับ ก็คือการโฟกัสของเขา
เป็นยังไงฮะ
จะเป็นการถ่ายภาพที่ พูดง่ายๆแทบจะไม่มีdelay ในการจับภาพ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ชัตเตอร์เป็นศูนย์ครับ
อะฮะยังไงฮะลองอาครับ
ผมขอสาธิตนิดนึงนะครับ ในการชัตเตอร์เมื่อเราได้โฟกัสที่ดีแล้ว เราสามารถคลิกที่หน้าจอได้เลยนะครับ
หล่อๆทำหน้าหล่อๆหน่อยครับ
ก็คือในการเก็บภาพก็จะไปได้เลย
อะฮะแล้วไหนขอดูภาพหน่อยสิอา ปุ๊บเห็นไหมครับ นะครับ
ในความคมชัดก็จะได้ถึง 21 ล้าน
อะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับเรียกว่าถ่ายแบบจังหวะใช่ไหม
ใช่ เก็บภาพประสบการณ์แบบ
ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียเวลาใช่แล้ว
เวลาก็คือกดปั๊บติดปั๊บเลยอา
ติดปั๊บใช่ครับ
นะครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็ตัวของ Motorola ส่วนรุ่นที่เข้ามาในไทยครับ จะเป็นประมาณว่า เครื่องที่ตอบสนองในการใช้งาน ที่เข้ากับตัวเรามากที่สุด เพราะว่ามันจะมีตัวในเรื่องของโหมดที่ตัว
ครับ
Motorola เสริมเข้ามาใน Google Pure ของเขาเองซึ่งมันจะมีหลักๆ
ครับผม
ก็จะมี Moto Assist
อืม
Moto Display แล้วก็มี Moto Action
อืม
ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นกับกิจวัตรประจำวัน ซึ่ง Moto Assist ก็จะเป็นประมาณว่าจะมีการเชื่อมต่อหรือใช้กับตัว สมาร์ทวอทนี่ก็ได้ หรือตัวเครื่องเองก็ได้
อ๋อ
ก็คือ Moto Assist จะเป็น ลักษณะการใช้งานที่ สามารถรู้พิกัด การลักษณะการเดินทางของเราว่าไปที่ทำงานหรือที่บ้าน
อืม
ที่พักประมาณนี้ ก็คือจะสามารถคำนวณได้เลยว่าระยะเวลาเท่านี้ ถึงที่ทำงานถึงที่บ้านสามารถอิงข้อมูลจากการจราจรออนไลน์ได้ด้วย
อืม อย่างงี้ก็แฟนก็ตามจับเราได้เลยสิครับ
ได้ครับผม
<chuckles> อันนี้มันอิงดีจะไม่ดีเนี่ยครับเนี่ย
จริงดีถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็สามารถเลี่ยงที่จะใช้ตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่ทันแล้วมั้งครับออกทีวีแล้วครับอะฮะควรจะซื้อให้แฟนนะครับ
ไม่ทัน <laughs> รู้หมดแล้ว แล้วก็จะมีตัวของ Moto Action ก็คือมันจะมีในเรื่องของโหมดให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น สมมุติว่า
อะฮะ action ยังไงครับ
มี retailer ถ้าเราต้องการที่จะเก็บภาพด่วนก็คือไม่ต้องไปเปิดหน้าจอเพื่อหาเมนูกล้องก็ได้
อะฮะ เกิดปุ๊บเจอรถตัดหน้า
ใช่ครับเก็บภาพครับ
เราไม่มีกล้องวิดีโอ
ใช่ครับสามารถเก็บภาพด่วนได้ที่ว่าสามารถ สะบัดข้อมือนิดนึง
อื้อฮือ
ตัวกล้องแล้วก็สามารถเข้าตัวกล้องได้เลยทันที
โอ้โฮ
พร้อมถ่ายภาพได้ฉับไว
แค่เขาเรียกว่าแค่สะบัด
สะบัดข้อมือ
ก็ติดแล้ว
เบาๆใช่แล้วหรือ
สะบัดมากไฟไม่ดีใช่ไหมครับเดี๋ยวหล่น <chuckles>
ก็ระวังหล่นใช่แล้วก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือสมมติว่า อยากใช้ไฟฉายในที่มืดก็จะมีตัวการช็อปสะบัด ข้อมือสับลงประมาณนี้แหละครับมันจะเป็นตัวการเปิดไฟฉายขึ้นมาให้
อืม อ๋อ
สับอีกทีนึงก็เพื่อการปิด
โอ้โฮ
ประมาณนี้ มันจะเป็นเหมือนกับว่าตอบสนองที่ให้เราใช้งานในกิจวัตรประจำวันได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวเป็น Moto Display ในเรื่องของ ปกติบางคนอาจจะทำงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็ อยากจะมาดูหน้าจอว่ามีอะไรอัปเดตไหม status LINE Facebook เราก็สามารถสะกิดแค่ตัวเครื่องนิดนึงเพื่อให้มันจะมีหน้าจอปลุกตื่นขึ้นมา
อา อะฮะ
อาจจะมี delay บ้างนิดนึงให้เครื่องมันคิดนิดนึงก็จะเป็นที่ว่าตัวเลขสว่างก็คือถ้ามีแอปแจ้งเตือนเป็นเพจมาประมาณเนี้ยก็จะเป็น
อะฮะ
ลิงก์บอกใช่เป็นข้อมูลของพวกเพจต่างๆ
ข้อมูล อา
Facebook
แค่แตะก็สามารถดูเรื่องของข้อมูลในการ message เข้ามาใช่ไหมครับ
Line ที่อัปเดตเข้ามาใช่ใช่
ก็ทำให้สะดวกสบายง่ายขึ้น
ใช่
ครับผม เอาละครับพี่ใหญ่ของเรารู้สึกว่าตัวนี้จะมีเรื่องของทั้งเรื่องของ Fast Charge ที่เร็วที่สุดนะครับตัวนี้ก็บอกเลยนะ
ใช่ครับ Turbo Charge
ครับว่าในงานนี้ก็บอกว่า Fast Charge ที่เร็วที่สุดในโลก
ใช่ครับ จะเรียกเป็น
เพียงแค่
Turbo Charge ถ้าแบตเตอรี่เหลือสักประมาณต่ำๆกว่าสัก 15% 10% ประมาณเนี้ยฟังก์ชันของ Turbo Charge จะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพขึ้น สามารถชาร์จประมาณ 15 นาที แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้อีกประมาณ 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงสบายๆนะครับ
ทันทีใช่ แค่ 15 นาทีเท่านั้น
นั้นครับไปแล้วไปเจอสตาร์บัคขอรีบชาร์จ
หรือจิ้มแป๊บเดียว
นะครับไม่ต้องกินนานแล้วงานนี้
ใช่
นะครับก็ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นเนาะนะครับก็ต้องเรียกว่าเจ้าพี่ใหญ่ตัวนี้นะครับต้องคุ้มมาก
ใช่แล้ว คุ้มครับ
และในงานเมื่อกี้เห็นบอกว่าแถมเจ้าตัวนี้ด้วย
ใช่จะเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจที่ลูกค้าที่สนใจลงทะเบียนเปิดซิมใหม่กับทาง True ด้วย
อืม
ก็คือจะได้ตัว
Moto 360
Moto 360 ฟรีๆไปอีก1เรือนทันทีเลือกได้เลย
นะฮะ
ใช่จะเป็นไซส์ของผู้ชายหรือผู้หญิงได้หมดเลย
อ๋อ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่า Moto 360นะครับก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับในต่างประเทศที่กำลังนิยมกันเรื่องเป็นสมาร์ทวอทช์ที่เขาเรียกว่าตอบสนองการทำงานได้หลากหลายนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่มาเปิดตัวในงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับขอบคุณมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดู บูธต่อไปครับพี่กลางของเขานะครับไปเลยครับขอบคุณครับ ครับเรามาหยุดอยู่ที่บูธ Moto X Play นะครับเป็นตัวพี่กลางของเขานะครับที่บอกว่าราคานี้ก็ราคา 12,900 บาทนะครับเป็นเรียกว่าสมาร์ทโฟนราคาประมาณนี้เป็น ranking ที่หลายคนเนี่ยครับตอนนี้ระดับกลางเนี่ยกำลังนิยมกันมากนะครับเพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ต้อง1เรื่องของ performance เรื่องของกล้องนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าจัดมาครบเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมเห็นนะผมชอบในเรื่องของหน้าจอนะครับก็คือหน้าจอก็สีสดนะครับแล้วก็สดใสด้วยแล้วก็กล้องเมื่อกี้นะครับต้องบอกกล้องตัวนี้นะครับความละเอียดของเขาเนี่ยก็21 ล้านเลยนะครับกล้องหน้า5 ล้านนะครับกล้องหน้าเนี่ยต้องดูว่าเดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าจะชัดกว่าไหมนะครับ แสงหาแสงก่อนหาแสงก่อนไม่ต้องหาแสงใช่ไหม นะครับ เนี่ยฮะก็ นะครับ อันนี้ก็คือถ่ายปกตินะจริงๆมันสามารถ เรื่องของการตกแต่งนะครับเรื่องของ การแชร์หรือเรื่องของการแก้ไขเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็คือมีอยู่ในโหมดของตัว Android อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับเสน่ห์อันนึงที่ผมเห็นก็คือเนี่ยลายเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ลายด้านหลังผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะมันเก๋ดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้แบตอึดสุดนะครับในตระกูลนี้ก็ออกมาเลยครับทั้ง3ตัวเนี่ยแบตอยู่ที่ 3,600 เลยนะฮะเรียกว่าเป็นตัวอึดที่สุดนะครับในเรื่องของการใช้งานอย่างเช่นความว่า play ก็คือเล่นเนี่ยฮะก็คือถ้าคุณจะเล่นเกมนะครับถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะครับหรือคุณต้องการในเรื่องของการไลฟ์สไตล์ที่แน่นอนครับกลุ่มคนทำงานที่แบบว่า ใช้ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับทั้งถ่ายรูปทั้งแบตอึดนะฮะแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยนะครับแล้วก็สีสันสดใสอย่างที่บอกนะครับ ครับเอาละครับก็วันนี้นะครับผมก็มาได้ร่วมงานในส่วนของการเปิดตัวของ Moto ทั้ง 3 รุ่นนะครับเรียกว่านะครับเราได้รู้ทิศทางแล้วนะครับว่า Motorola นะครับจะบุกตะลุยถึง 3 รุ่นในเรื่องของตลาดนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเรื่องของการทำโปรโมชั่นร่วมกับทาง True นะครับที่เรียกว่าเป็นหมัดเด็ดพอสมควรเลยนะครับที่สำคัญผมตื่นตาตื่นใจกับการที่ให้ warranty ถึง 18 เดือนนะผมว่าตอนนี้ตอบโจทย์กับคนไทยมากเพราะว่าเรื่องของสมาร์ทโฟนเนี่ยการใช้งานนะครับโดยส่วนมากวันนี้ต้องการประกันที่มากขึ้นต้องการการใช้งานที่มากขึ้นนะครับเพราะบางครั้งแบตเตอรี่นะโดยส่วนมากเนี่ยประมาณปีหนึ่งบางทีก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีในเรื่องของการประกันที่มากขึ้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้มากขึ้นถูกไหมฮะวันนี้นะครับการเปิดตัวครั้งนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นสาวกทางส่วนของ Motorola นะครับจะกลับมาสนใจทาง Moto มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทั้งไลฟ์สไตล์เรื่องการทำงานนะครับเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มากขึ้นนะครับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ที่เร็วขึ้นนะครับแล้วแถมก็เรื่องของราคาแพ็กเกจนะครับที่ร่วมกับ True นะครับเอาละครับวันนี้ทางรายการ Ad Inbox นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปต่อไปนะครับสวัสดีครับ